ก็ มีเรื่องอยากจะระบายนิดนึงนะครับสำหรับ เอฟ ซี ครับในงานซ่อมพัดลมนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาพลิกผันมาซ่อม อ่า รถยนต์ของตัวเองนะครับ ไดสตาร์ทมันเสียนะครับสตาร์ทไม่ติดเคาะก็แล้วนะครับ อ่าเคาะก็แล้วแต่ยังเหลือที่ว่าไม่ได้จ้ำนะครับ ไม่ได้จ้ำสาย เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะที่ได้ยินแต่เสียงแป๊กๆนะฮะดูนะ ว่าผมถอดอะไรบ้างนะสำหรับ Lancer Cedia เนี่ย ถอดตรงนี้นะฮะ อ่าตรงนี้ อ่าก็เรียกว่าปีกผีเสื้อเนาะถอดปีกผีเสื้อนะครับ ถอดพวก นะฮะ พวก ท่อลมต่างๆนะครับพวกท่อลม อ ถอด สายน้ำมันนะครับ ถอดสายน้ำมันออกนะครับ โอ้ นะ แล้วก็ถอดสายน้ำนะครับถอดสายน้ำแล้วตอนนี้ก็หลุดแล้วนะ โอ้โหกว่าจะไขน็อตออกได้นะครับ ใช้น็อตเบอร์สิบสี่นะครับ น็อตสิบสี่แล้วก็ ค่อยๆงัดให้ได้ให้ได้ดังแก๊กนะฮะใช้ นี่ฮะ ท่อแป๊บนะครับ ท่อแป๊บแข็งๆหน่อยนะครับงัดให้ได้ดังแก๊กหนึ่งนะพอได้แก๊กหนึ่งแล้วทีนี้เราก็จะ ไขมาง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ พร้อมที่จะงัดออกมาแล้วนะ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าอยากดูคลิปการซ่อมก็ นะฮะฝากกดไลค์สำหรับคลิปสั้นๆนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะทำการซ่อมให้ดูครั้งแรกนะครับในการซ่อมนะครับแกะซ่อมเองนะครับ งาน DIY ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ครับผมสวัสดีครับรอติดตามนะ